ครับสวัสดีครับน้องๆครับผมพอดีจริงๆแล้วนะครับน้องจีนครับผมเนี่ยเมื่อวานครับเป็นวันแรกฮะและ welcome back to Course Up Skill ของเราแม้ว่าปกมันจะทำให้น้องแบบไม่อยากเรียนนะฮะเบาๆนิดนึงนะฮะนะปกนี้ปกต่อกันเราบอกน้องไปแล้วนะฮะ ภาษาจีนตอนนี้เขียนว่าอะไร เฮาเฮาอ่าเฮาเฮาอะไรเดี๋ยวค่อยไป ต่อใช่ไหมฮะมันเป็นสี่ตัวนี้อ่ะเฮาเฮานะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกคำหนึ่งว่าต่อว่าอะไรนะฮะคำที่ไม่เลือกมาลงปกนี้เป็นคำศัพท์ที่ไม่เกินภาษาจีนเล่มสองเพราะพี่รู้แค่ประมาณสองเล่มเท่านั้นจากประมาณร้อยเล่มที่พี่ต้องเรียนกับเราชื่อนะฮะแต่ว่าที่เราคำน้องรู้แล้วเดี๋ยวมาต่อกันถ้าน้องเรียนครบสองมีสองเล่มน้องต่อกันน้องก็ได้คำที่เป็นมงคลนะฮะ เขาจะจะพูดไหมไม่ไม่ใช่เช้านี้มานะก็ละคำพอต่อเสร็จปุ๊บเราก็ได้คำที่สมบูรณ์นะเมื่อวานกลับไปได้ทบทวนกันมาไหมครับเด็กๆครับทบทวนใช่ไหมเพราะเราคุยกันแล้วใช่ไหมครับโอมครับว่าเราต้องกลับไปทวนทุกอย่างที่เรียนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะหลายคนบอกว่ารอจบวันนี้ค่อยกลับทบทวนก็เท่ากับน้องหมกสองวันถูกไหมฮะแล้วถ้าเกิดน้องรออนาคตอีกน้องก็จะหมกสามวันนะฮะรู้ตัวอีกทีก็จะหมกสิบวันนะฮะแล้วก็ซิลปีหน้านะฮะก็ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะต้องกลับไปทวนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ว่าน้องจะเก่งแค่ไหนน้องต้องทวนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเคนะครับตัวนี้ฮะคราวที่แล้วเราไปกันพอสมควรในเรื่องของอะตอมนะครับทางของฝุ่นไปแล้วนะฮะวันนี้เรามาต่อเนื้อหาถัดไปครับผมซึ่งเราจะได้ฝึกฝนกันนะครับผม เออนะฮะนะ พี่สามารถทำได้ถ้าพี่พูดโดยไม่ไม่ไม่สนใจน้องเลยพี่ก็หลับหูหลับตาพูดเหมือนที่ทุกคนทำถูกไหมฮะนะครูที่วางแผนการสอนได้เป๊ะๆเนี่ยแสดงว่าเป็นครูที่ไม่ค่อยสนใจนักเรียนเลยถูกไหมฮะวันนี้จะจบหน้านี้แล้วก็จบจริงๆเออวันนี้จบหน้านี้แล้วก็จบจริงๆก็คืออะไรครับแล้วจะกินแบบฟักอะไรทั้งนั้นกับนักเรียนถูกไหมฮะนะแต่ของพี่มันมีคนทำงั้นหรอ พี่เวียนทำงั้นเหรอฮะก็พี่เป็นครูที่แย่มากนะฮะคือคือครูที่แบบ ยึดแผนการสอนเหนือนักเรียนเนี่ยฮะคือใช้ไม่ได้ถูกไหมฮะ พี่พี่หนงทำแล้วฮะโอ้ดีมากฮะ ถูกต้องเลยมันต้องวางแผนการสอนถูกแล้วไม่งั้นการพูดมันก็ไปเรื่อยๆนะฮะ พี่พี่จะปรับปรุงตัวของพี่เองนะฮะพี่จะปรับปรุงตัวเองให้ให้ให้เป็นครูที่มีแผนการสอนที่ดีขึ้นมีใครมีใคร เอาพี่เอาพี่จะปรับปรุงตัวเองนะฮะพี่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะฮะพี่จะใช้เป็นแบบอย่างตามรอยพระยุคลบาทของพี่โหน่งนะฮะ อะไรฮะเอา กูเลวอ่ะมึงพอใจยังนะฮะกูเลวเองนะฮะเอาว่าจะพยายามควบคุมแล้วกันนะให้มันแบบอยู่ในเวลาของเรานะแต่พี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทบทวนตามที่พี่บอกนะครับอ่ะนะครับผมนะอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้เพื่อบางคนอาจพัดเพิ่งมาเรียนเนาะก็คือคอร์สนี้นะครับมันจะจะกินเนื้อหาประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของที่จะออกข้อสอบนั่นหมายความว่ามันจะมีประมาณติ่งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ข้อสอบอาจจะออกแต่ไม่อยู่ในเล่มนี้คิดภาพออกไหมฮะซึ่งถ้าเกิดน้องต้องการจะเก็บให้เต็มขนาดนั้นเนี่ยน้องต้องไปอ่านไอ้ ที แคส เล่มปาโหมาตายห้าเล่มคิดออกไหมแต่เล่มนี้เนี่ยครับเราจะกินใจความมัน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละเพื่อที่ว่าน้องจะได้แบบอย่างน้อยมีเข้าไปในห้องสอบคิดภาพออกไหมฮะนะประมาณนี้นะครับอ่ะไม่เสียเวลาครับเรามาดูเนื้อหาถัดไปนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะหน้าว่างของสมบัติธาตุสารประกอบหน้าว่างหน้าไหนครับจะได้รู้ว่าหน้าว่างมันต้องใช้บ่อยครับหน้าว่างหน้าไหนครับ หน้า ว่างของมัน สิบเอ็ด สองไม่ใช่สิบสองเป็นของหน้าว่างบทก่อนครับหน้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกนะฮะหน้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกจะเป็นหน้าว่างของตรงนี้และทุกคนที่เรียนเมื่อวานน่าจะพอจับได้แล้วว่าสิ่งที่พี่เขียนถ้าน้องอยากจะจดน้องต้องจดเลยน้องจะรอว่าพี่จะทิ้งเวลาหนึ่งนาทีให้จดน่าจะไม่เกิดขึ้นนะฮะเพราะเราเป็นเด็กโตถ้าน้องอยากจดเลยน้องจดลงไปเลยนะถ้าน้องอยากจะจดเล็กๆน้องก็จดแทรกในเนื้อหาหน้านั้นถ้าน้องอยากจะแม่นน้องก็เปิดไปหน้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกโอเคนะฮะเนี่ยไม่แนะนำให้ Post-it เยอะๆนะเพราะ Post-it เยอะมันหลุดโอเคนะครับตามนี้นะครับอ่ะไม่เสียเวลาครับมาดูหัวข้อถัดไปเลยก็คือ สมบัติของธาตุและสารประกอบนะครับนะอันนี้เป็นหัวข้อถัดมาที่พี่จะทบทวนให้กับพวกเรานะครับผมตรงนี้นะฮะอันนี้เนี่ยนะครับจุดสำคัญก็คือว่ามันจะเรียนเกี่ยวกับแนวโน้มของตารางธาตุใช่ไหมก็บอกค่า ไอ อี เป็นยังไงค่า อี เอ็น เป็นยังไงนั่นนี่โน่นถูกไหมครับตามนี้นะฮะอ่ะไม่เสียเวลานะครับพี่จะทวนตัวที่ออกข้อสอบบ่อยที่สุดก่อนนะครับก็คืออยู่ที่หน้าที่สิบสี่ครับผมคือเรื่องของพลังงาน ionization นะครับผมนะคุณสมบัติอันแรกที่น้องต้องทราบก็คือพลังงาน ionization นั้นคือพลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอนออกในสภาวะแก๊สนะครับผมนะนี่คือลักษณะสำคัญก็คือเป็นการควักอิเล็กตรอนออกตอนเป็นแก๊สนะครับผมนี่คือ keyword keyword คือต้องเป็นแก๊สถ้าไม่ใช่แก๊สเราไม่เรียกว่า ionization เวลาตัวย่อของเราก็คือ ไอ อี ถูกต้องไหมครับการดึงอิเล็กตรอนออกโดยปกติแล้วมันก็เหมือนกับ การดึงของเนาะมันต้องใช้แรงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่จะเกี่ยวข้องกับการดูดความร้อน ครับมันจะต้องดูดความร้อนเข้าไปเพราะว่าความร้อนตัวนั้นจะใช้ในการดึงอิเล็กตรอนออกถูกต้องไหมครับตรงนี้